สวัสดีครับผู้ดูหลังเกมนะครับบิ๊กแมตช์ลาลิกาสเปนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบาร์เซโลนาชนะแอตเลติโกมาดริดไป 3-1 นะครับในรายละเอียดมีอะไรบ้างมาไล่กันเลยเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งแอตแมตฝั่งบาร์ซ่าก่อนแล้วกันนะครับมา 4-2-3-1 ประตูกาเซียหลัง4คนมาตินคู่กูบาซี่แบ็กซ้ายเบลเด้ขวาคุนเด้กลางเปรี่คู่กาเซียกลางลุกโอโมปีกซ้ายราฟินยาขวายาเมาหน้าเป้าเลวันดอฟสกี้นะครับวันนี้ขาดหลักๆก็ตรงกลางแฟรงกี้เดยองนะครับเจ็บยังไม่หายต้องใช้กาเซียขึ้นมาเล่นแทนแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็ช่วงนี้เราโคมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจนะครับทำให้เหลือกูบาซี่ที่สภาพโอเคคนเดียวนะครับแล้วก็ต้องดันมาตินเนี่ยจากแบ็กซ้ายเป็นเซนเตอร์ต่อเนื่องนะครับช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นสูตรนี้ของบาร์เซโลนานะครับนอกนั้นเนี่ยก็ตามคาดเลยส่วนแอตเลติโกมาระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันประตูโอบลักหลัง4คนลองเล่คู่คิมิเนสแบ็กซ้ายฮันโก้ขวาโมลิน่ากลางจอนนี่คู่บาริออสทางปีกซ้ายไบเอน่าขวาซิเมโอเน่หน้าต่ำนิโก้กอนซาเลสนะครับหน้าเป้าคูเลียนอวาเรสนะครับ ทางซิเมโอเน่เนี่ยวันนี้ก็ จะขาดโรบิเลนนอกมองกับมาร์กอสเจเลนเต้นะครับ2กำลังหลักในเกมรับที่หายไป แต่ก็คิมิเนสช่วงนี้กำลังเข้าฟอร์มนะครับบวกกับโมลิน่าก็ลงเล่นแทนได้นะครับก็เลยไม่ได้ drop มากนะครับส่วนในพื้นที่แดนบนน่ะได้ใบหน้าหายเจ็บกลับมานะครับรวมถึงจอห์นนี่คาโดโซด้วยที่ได้ลงในวันนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์เลยเหมือนกันเพราะว่าอย่างไบเอน่าเนี่ยช่วงเกมแรกเนี่ยเล่นดีมากนะครับแล้วก็เจ็บไปแล้วก็เนี่ยกลับมาได้ ในช่วงนี้นะครับก็ได้ลงนะครับ ภาพรวม11ตัวจริงทั้ง2ทีมก็เป็นประมาณนี้ ทีนี้มาเข้าสู่รูปเกมกันเลยเริ่มครึ่งเวลาแรกกันก่อนเปิดมาเนี่ยบาร์เซโลนาก็เข้าสู่เกมตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับแต่กลายเป็นว่าโดนไปก่อนในนาทีที่18นะครับจากจังหวะวางยาวจากแนวหลังมาของนาฮูเอลโมลิน่าทางแบ็คขวานะครับ บอลถึงอเล็กซ์ไบเอน่านะครับที่หลุดเดี่ยวไปชนะกับดักล้ำหน้าแล้วก็ยิงเป็นประตูนะครับทำให้นำไปก่อน 0-1 นะครับของทางทีมเยือนโดยจังหวะนี้กูบาซี่นะครับเป็นกองหลังตัวสุดท้ายที่ห้อยอยู่นะครับทำให้ บาร์เซโลนาก็ผิดพลาดเสียประตูไปนะครับตอนแรกเนี่ยก็ ทางผู้ตัดสิน ผู้กำกับเส้นน่ะ ไม่ให้เป็นประตูนะครับแต่มี VR มาดูย้อนหลังเนี่ยให้นะครับเลยนะทางทีมเยือนนำได้นะครับ แต่เกมหลังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาไม่ได้แกว่งนะครับคือปีนี้ยังดีต่อเนื่องตรงนี้นี่แหละที่บาร์เซโลนาก็ แม้ว่าจะเสียประตูอะไรไปก่อนนะแต่เวลาโดนแล้วเนี่ยไม่ค่อยแกว่งนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าจะกลับมายิงประตูได้นะครับเป็น mentality ที่ดีแล้วก็ทำได้จริงนะครับนาทีที่26เนี่ยหลังจากนั้นมาเราๆไม่ถึง10นาทีดีนะครับ มาได้ประตูตีเสมอเลยจากเปดรี้ลูกนี้โอ้โหสุดยอดนะครับแทง killer pass มา ลาฟินยาวิ่งโฉบมาจากซ้ายนะครับมาขวา ก่อนหลบเยนโอบลักผู้รักษาประตูแล้วไปยิงเป็นประตูตีเสมอกลับมานะครับ 1-1 ส่วนเกมหลังนั้นเนี่ยคือบาร์เซโลนาก็ดีต่อเนื่องนะครับนวดมาเรื่อยๆเลยจนความจริงมีโอกาสแซงก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยนะครับจากจังหวะที่บาดิออสไปสอยดานี่อัลโมล่วงลงไปในเขตโทษโดนจุดโทษนะครับ แต่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยต้องบอกว่าสังหารจุดโทษลูกนี้น่าผิดหวังนะครับยิงไปข้ามคานเอาดื้อๆเลยนะครับทำให้ สกอร์ยังเท่ากันอยู่ 1-1 นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปแบบน่าเสียดายมากของบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าถ้านำได้เนี่ยมันน่าจะทำให้ครึ่งหลังเล่นได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่ทำให้ตึงต่อไปนะครับ ก็ลงมานะครับเกมครึ่งหลัง ถือว่าเป็นเกมที่ ก็ดำเนินมาด้วยความตึงๆนะครับเพราะว่าแอตเลติโกเนี่ยก็ชอบเล่นสไตล์ยื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยก็ต้องนวดไปเรื่อยๆนะครับ โดยก็ต้องมาชมอีกครับว่าคนที่ปลดล็อกได้ในวันนี้เนี่ยใน2ลูก ก็คือเปดี้นะครับที่ จ่าย killer pass นะครับลูก2เนี่ยก็มา นาที65นะครับจาก killer pass ของเปดี้อีกนี่แหละ แทงมาแล้วก็ดานี่อัลโม เก็บบอลได้ก่อนจะฝากเลวันดอฟสกี้นะครับที่เป็นรับบทคนบังบอลลูกนี้ก่อนจะปล่อยมาให้อัลโมรับบทยิงนะครับหลังดึงตัวประกบไปแล้วก็ลูกนี้เป็น 2-1 นะครับ ก็ต้องชื่นชมว่าดานี่อัลโมเนี่ยช่วงนี้กลับมาฟอร์มฮอตได้ถูกเวลานะครับหลังจากที่ จำไม่ผิดเนี่ยในช่วง เกมที่แล้วหรือเกมก่อนหน้าเนี้ยนะครับผมเปิดดูแป๊บหนึ่งก็ใช่เกมที่แล้วกับอาราเบสนี่แหละที่เขาเข้าฟอร์มพอดียิงไป2ลูกนะครับ แล้วเกมนี้มาสานต่อได้เลยยิงต่อ1ลูกเนี่ยเหมือนกับว่ามาได้ถูกเวลาเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับในสไตล์ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยชั่วโมงนี้ก็คงกับปนโฟเดนเลยเมื่อคืนก็เหมือนกันนะครับอย่างที่ยิงซันเดอร์แลนด์มา2เมื่อคืนนี้ก็ยิงฟูลแลมอีก2นะครับอย่างที่ฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย ยังไม่ค่อยยิงหรือจ่ายเท่าไหร่อย่างอัลโม่เนี่ยก็สไตล์เดียวกันเลยนะครับที่ต้นฤดูกาลเนี่ยฟอร์มค่อนข้างออกทะเลแล้วก็มายิงได้เกมที่แล้วเกมเนี้ยถือว่าอาจจะยิงลูกเดียวก็จริงแต่เป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นประตูที่ จากเกมที่ตึงๆอยู่เนี่ยมายิงลูกนี้ได้เนี่ยเป็นจุดชี้ขาดของเกมเลยก็ว่าได้ของอัลโม่นะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าหลังจากที่ยิงไปได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็มาเป็นอาการมีอาการบาดเจ็บหัวไหล่ไปซะอีกนะครับตรงนี้โหก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหนักมากน้อยแค่ไหนก็ต้องภาวนากันต่อไปสำหรับใครเป็นแฟนๆบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าเนี่ยอุตส่าห์กำลังจะมาดีแล้วแท้ๆนะครับนี่ต้องจะมาเจ็บอีกแล้วหรือเปล่าเพราะไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องดูกัน นะครับ ส่วนเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็แอบเข้าอีลอบวันอาราเบสอยู่เหมือนกันตรงที่บาร์เซโลนาก็มีโอกาสจะยิงให้ขาดต้องนานนะครับแต่ก็ทำไม่ได้ทำให้ต้องมาเหนื่อยเอาท้ายเกมนะครับโอกาสทองเนี่ยก็จะมีลามินยามาลนะครับนาที68เนี่ยที่หลุดไปแล้วแต่ปั่นออกข้างไป ไม่ใช่ออกข้างขออภัยออกเสา หลุดเสาไกลไปนะครับ กับลูกของแรดฟอร์ดนะครับที่ยิงแล้วติดเซฟของโอบลัก แต่ก็จะแล้วจนรอดเนี่ยก็มายิงขาดได้เหมือนวันอาราเบสอยู่ดีนะครับแต่มันก็แค่แบบน่าจะยิงขาดได้เร็วกว่านี้เป็นจุดที่ฟลิกก็เหมือนกับแสดงความไม่พอใจมาแล้วเมื่อเกมที่แล้วนะครับที่เป็นมีเหมือนกันในการดวลคารมกับราฟินญานะครับที่หน้าชนหน้ากันนะครับแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายมันก็ได้ผลการแข่งขันอย่างที่ราฟินญาได้นะครับมันก็ได้ความชิลของราฟินญามาช่วยกบกับฟลิกไปนะครับ ก็เนี่ยในลูกที่ได้เนี่ยก็เป็นช่วงทดเวลาแทบในนาทีท้ายๆเลย 90+6 นะครับแรดฟอร์ดหลังที่ ยิงโดนโอบักเซฟลูกนี้มาเป็นคนจ่ายนะครับให้กับเฟรานตอเรสถือว่าเป็น2ตัวสำรองประสานงานกันนะครับก็เฟรานยิงเข้าไปเนี่ยเป็นลูกฝังของแท้นะครับ 3-1 แล้วก็จบเกมนะครับบาร์ซ่าก็คว้าชัยชนะไปได้แบบสวยงามนะครับในนัดนี้ส่วนแอตเลติโกเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มีสถานการณ์ไม่เป็นใจในเกมไหมก็มีเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมพวกเขาก็เล่นไม่ได้ดีจริงๆนะครับ อย่างเกมนัดเนี้ยก็ต้นเกมเนี่ยคือใน2ตัวที่หายเจ็บกลับมาที่ผมพูดไปในรายชื่อ11ตัวจริงเนี่ยทั้งจอห์นนี่แล้วก็บาเอน่าเนี่ยกลายเป็นว่าก็เจ็บในเกมนัดนี้อีกนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าซื้อมาเนี่ยอย่างจอห์นนี่เนี่ยใช้งานแทบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยจากเบติสนะครับวันนี้ก็เล่นได้ไป10นาทีเจ็บเดี๋ยวโกเก้ลงมาอีกนะครับส่วนบาเอน่าเนี่ยก็ไปเจ็บในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็ ความจริงบาเอน่าเนี่ยเป็นตัวที่น่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ามาเราเล่นดีนะวันนี้ความจริงก็โอเคนะครับหลุดมาชนะกับดักล้ำหน้าเนี่ย ก็มาสวยเลยนะครับแต่ก็ เจ็บอีกแล้วนะครับก็ทำให้ไม่ต่อเนื่องสักทีสำหรับทีมแอตเลติโกในชุดนี้นะครับเพราะว่าปีนี้ก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะแทบไม่ต่างจากปีที่แล้วเลยนะครับ ก็ยังหาความต่อเนื่องไม่ได้ต่อไปนะครับอย่างวันนี้พูดถึงผู้เล่นฟอร์มโดยรวมคนอื่นๆเนี่ย ผมว่าวันนี้ก็ drop ๆไปหมดนะครับอัลวาเรสเนี่ยโอกาสทองโจ่งแจ้งนะผมว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนสำรองที่แก้เกมลงมาพวกเตียโกอามาดา เซอร์ลอตอย่างอามาดาเนี่ยยังพอมีโอกาสนะครับที่ผมว่าน่าสนใจในนาทีที่78นะครับลูกเนี้ย ลักษณะคล้ายๆลูกของอเล็กซ์ไบเอน่าเลยนะครับที่ชนะกับดักล้ำหน้ามา แต่พอตัดเข้าในแล้วเนี่ยครับว่าบาร์เซโลนามาบังทางแล้วก็สุดท้ายเจ้าตัวก็ยิงออกไปนะครับเนี่ยเป็นลูกที่น่าเสียดายเหมือนกันเป็นจังหวะเดียวเลยที่มีแต่นอกนั้นเนี่ย ตัวสำรองผมว่าก็ไม่ค่อย impact อะไรเซอร์ลอตกิตแมนนะครับ เลยก็นั่นแหละครับตามสภาพแพ้อีกหนึ่งนัดของแอตเลติโกนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาในเกมนัดนี้ก็ ยังคงเป็นผู้เล่นที่ผมชอบเดิมๆก็คือเปดรี้นะครับนอกจากออโม่นะที่ถือว่าเป็นลูกสำคัญ ก็นั่นแหละครับเปดรี้ก็คือเปดรี้จริงๆเป็นหัวใจของบาร์เซโลนานะครับห้ามขาดห้ามเจ็บห้ามตายเลยนะครับในตรงกลางเนี่ยมันทำให้เกมเนี่ยมันชี้ขาดได้เลยนะครับว่าการครองบอลในวันนี้เนี่ยจะเป็นของทีมบาร์เซโลนานะครับแล้วก็เวลาต้องการประตูได้เสียนะ มักจะเป็นลูกจ่ายของเขาเนี่ยที่สร้างความ อันตรายได้เสมอนะครับอย่างวันนี้ พอออกไปในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหก็งานแอบหยาบอยู่เหมือนกันนะครับพอคือเปดี้กับเดยองเนี่ย ถ้ามีไว้สักคนหนึ่งใน11ตัวมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่อย่างวันนี้เดยองเจ็บ กาเซียถามว่าเล่นได้ดีมีเกมเล่นดีไหมก็มีนะครับอย่างวันอาราเบสเนี่ยเนียนกิบนะครับแต่วันนี้ก็ไม่ได้ impact มากมายนักนะครับ ก็ได้เป็นเกมๆไปไม่ใช่กลางมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเป็นเซนเตอร์มากกว่าตัวสารพัดประโยชน์อะไรเงี้ย ก็ จุดหลักๆเนี่ยคือเปดี้เดยองนะครับเป็นไปได้ก็คือควรจะพร้อมสักคนนะครับเพราะว่าถ้าขาดไปแล้วเนี่ยอย่างกาซาโดก็ไม่ได้แบบครบรอบด้านขนาดนั้นนะครับหรือว่าแบร์นาวเนี่ยยิ่งหนักเลยยังต้อง อาศัยการเคาะสนิมจากการเจ็บ ACL มายาวๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ในช่วงนี้มันก็เตะค่อนข้างถี่ด้วยเหมือนกันนะครับว่าร่างกายของแต่ละคนจะเป็นยังไงบวกกับเดี๋ยวตามมันต่อในการบาดเจ็บของอัลโมนะครับว่าหนักมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ย เฟอร์มินก็เจ็บไปเหมือนกันยังไม่หายนะครับ ก็ประมาณนี้ทางบาร์เซโลนานะครับส่วนถ้าพูดถึงฟอร์มผู้เล่นนะครับในเกมรับวันนี้ผมว่ากับดักล้ำหน้าเนี่ยยังพอมีบาดแผลให้เห็นอยู่แต่ยังดีที่ทางแอตเลติโกเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสอะไรปัดเบียวมากมายขนาดนั้นนะครับ ต้องดูเป็นเกมๆไปกับดักล้ำหน้าบาร์เซโลนาปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่เท่าเดิมหาเกมที่ perfect ได้ยากจริงๆนะครับตั้งแต่ปล่อยนิโก้ไปเนี่ยก็พูดมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าคู่แข่ง วันนั้นเนี่ยทีมไหนจะมีผู้เล่นที่สเปคเหมาะสมเข้าฟอร์มนะครับแบบวันเซบีย่าเนี่ยก็พร้อมเจาะบาร์เซโลนาทุกทีมนะครับอันนี้ต้องดูเป็นเกมๆไป ส่วนใน part เกมรุกเนี่ยผมว่าพอมาเป็นชุดเนี้ยดีเลยนะครับลาฟินยากลับมาอันตรายต่อเนื่องจากวันอาราเบสนะครับผมว่าชื่นชอบอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าจะ drop ก็คงจะเป็นเลวันดอฟสกี้นะครับที่ ทำอะไรก็ดูไม่เข้าทางนอกจากจุดโทษพอยิงไม่เข้าแล้วเนี่ยเหมือนเสียความมั่นใจไปเลยนะครับในเกมเป็นจังหวะที่ได้รับบอลน่าจะชาร์จจ่อๆได้ก็เข้าไม่ถึงนะครับ ก็เป็นวันที่ไม่ดีของเจ้าตัวต่อไป ก็อาจจะสลับกับเฟรานตอเรสในอนาคตได้นะครับตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่เลวานก็อายุเกือบจะ40แล้วนะครับก็ใช้เป็นเกมสำคัญต่อไปผมคิดว่ายังไงเขาก็สำคัญกับทีมแหละครับในช่วงโปรแกรมทีๆแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องเลือกตามสถานการณ์ไปนะครับวันที่ดีกับแย่นะครับวันที่แย่คงจะมีมากขึ้นมาเรื่อยๆของเลวานนะครับเพราะว่า มันด้วยอายุเขานะครับก็เข้าใจได้แต่เชื่อว่าประสบการณ์เขานี่เป็นประโยชน์กับทีมอยู่แล้วนะครับ ฝั่งบาร์เซโลนาก็ประมาณนี้นะครับ มาทิ้งท้ายกันไปด้วยตารางคะแนนนะครับกลายเป็นว่าเนี่ย แช่ง2 week ล่าสุดมาของบาร์เซโลนาเนี่ยเข้าทางหมดเลยนะครับเอลเช่ก็ไปตัดแต้มมาดริดได้จีโรนาล่าสุดก็ทำได้นะครับกลายเป็นว่าเนี่ยบาร์เซโลนาตอนนี้ก็แซงตัวชนะเตะก่อนมาดริดไปในคืนนี้นะครับ มี37คะแนนนะครับมาดริดมี33ส่วนทิ้งแอตเลติโก้เนี่ยคู่แข่งโดยตรงไปเนี่ยก็เป็นช่องว่าง6คะแนนจากตอนแรกเป็น3นะครับถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆที่บาร์เซโลนาเก็บได้ในเกมนัดนี้นะครับถ้าจะให้เข้าทางต่อเนี่ยคือ ไปเคลียร์บิลเบาต่อนะครับในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับและอันมาดริดจะไปเยือนที่ซานมาเมสนะครับถ้าตัดได้อีกเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยกับบาร์เซโลนาในลีกชั่วโมงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มาดริดเหมือนกับว่าจะเป็นช่วงแกว่งของอลองโซ่พอดีนะครับถ้า โดนตัดได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เข้าทางมากๆนะครับตอนนี้บาร์เซโลนาก็ทำงานทุกอย่างของเขาได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นบวกนะครับตัวเจ็บฮะก็หายกลับมาจะมีวันนี้อาจจะเป็นลบนิดๆตรงอัลโมเจ็บไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมว่าตอนนี้สถานการณ์โดยรวมค่อนข้างดีมากนะครับราฟินยาก็มาละ นะครับ ตอนนี้ก็ต้องเป็นช่วงโกยของพวกเขาแล้วนะครับเก็บแต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นจุดที่ดีมากส่วนอาร์เนโก้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสไตล์เดิมนะครับคือเหมือนจะกลับมาดีแล้วนะแต่ว่าพอมาเกมสำคัญอย่างเงี้ยก็ก้าวไม่ผ่านสักทีหนึ่งแล้วเกมหน้าเนี่ยก็นัดยากเหมือนกันเพราะว่าไปเยือนบิลเบาที่ มาดริดเพิ่งเจอมาเดี๋ยวก็ไปเจอแอตเลติโก้ต่อ ผมว่าบิลเบาในบ้านเนี่ยตึงนะครับต้องมาดูกันว่าแอตเลติโกจะเสียโมเมนตัมจากการสะดุดเกมนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย มันมีช่วงที่แอตมาดริดพอแพ้เกมใหญ่ๆอย่างเงี้ยปีที่แล้วจะเป็นแพ้มาดริดใน UCL แล้วก็สะดุดยาวเลยนะครับอย่างเกมนัดเนี้ยแพ้บาร์เซโลนาถือว่าเป็นเกมคู่แข่งลุ้นแชมป์โดยตรงเนี่ยพวกเขาจะ โมเมนตัมหลุดหรือเปล่าตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับบวกกับอาการบาดเจ็บผู้เล่นที่ก็มีเหมือนกันไบเอน่ากับจอนนี่เนี่ยว่าเป็นไงนะครับ ภาพรวมคู่นี้ก็จบประมาณนี้นะครับมีความเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ